เอ้ย จะมีใคร เอ้ย อะไรเสี่ยโป้ผู้น่ารัก
แล้วมาเขาแหมสัญญาไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เขมรแม่งเงียบว่ะไอ้บุหรี่ดูตัวหน่อยดิ
อันนี้ไรยังอ่ะ
ไหลแล้วดิยัดแม่
สัญญาไม่ดีเลยว่ะ
แชร์ไปก่อนเลยสัตว์
ไฟไหม้เอานะ
วันนี้แจกสดๆเลยได้สัตว์เอาแบบว่าฆ่ากันไปเลย อะไรอ่ะคิดถึงอ่ะ กูจะจับควยกูมันก็เรื่องของกูไอ้สัตว์เย็ดแม่มันคันนะให้จับไอ้สัตว์
เดี๋ยวหาที่เขียนให้
ไฟแช็กหน่อยดิ
เดี๋ยวหาที่เขียนให้
หาที่ตั้งด้วยหาที่ตั้งด้วยก่อนเล่นด้วยหาที่ตั้งด้วย ทำไมอ้วนจังวันนี้ไอสัตว์อุดมสมบูรณ์นี่แม่เย็ด อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวกูบอกก่อนนะไอสัตว์ไอพวกลูกไล่พวกลูกไล่เจ้าพ่อทั้งหลายนะไอพวกลูกไล่เจ้าพ่อเมืองกรุงเจ้าพ่อ ภาคไหนก็แล้วแต่นะไอพวกลูกไล่ทั้งหลายนะเย็ดแม่ อย่าไปคำพูดเยอะนะไอสัตว์นี่เย็ดแม่อยู่รออยู่นะเย็ดแม่ กูไม่เล่นหรอกลูกไล่แบบพวกมึงอะกูเล่นยันลูกพี่ไอสัตว์ นะไอสัตว์กูไม่อยู่ประเทศไทยแล้วไอสัตว์เดี๋ยวตายได้ง่ายด้วยบอกให้ ไอ้เหี้ย หวดให้เจ้าร้องสักทีดิเดี๋ยวแม่งได้ร้องแน่วันนี้ไอสัตว์เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวแม่งได้ร้องแน่ ไอสัตว์ เย็ดแม่ กินกูไปตั้งเท่าไหร่เย็ดแม่มาร้องร้องนู่นร้องนี่ใครแชร์กูแจกกูแล้วแม่เย็ดนี่ไอเอาคนแรกก่อนเลยแจกคนแรกก่อนเลยใครวะ
ผมเจอขวดน้ำหอมแล้ว
บ่นคุยอะไรเรื่องของกูแสงณัฐพลไม่เคยได้เลยเอาให้มันไปดิแสงณัฐพล581พร้อมเพย์ส่งมาหาพ่องอพร้อมเพย์โอนไม่เป็น581226นี่โอนจะเลยนะสัตว์ยัดแม่แชร์ไปเป็นข่าวดีไว้สัตว์
เจอขวดน้ำหอมแล้ว ยัดแม่ใครพาลูกพี่กูของขึ้นไม่เย็ด
ยัดแม่แชร์ไปเป็นข่าวไอ้เหี้ยไอ้พวกเจ้าพ่อทั้งหลายเนี่ยไอ้สัตว์ยัดแม่ช่วงนี้รู้สึกอยากโดนด้วยลูกกระทรงลูกกระสุนเนี่ยไอ้สัตว์อยากปะทะเข้าข้างในเนี่ย
พี่พ่อโทษทีผมแจ้งความกะแจ้งความแจ้งความเท็จอ่ะ
ยัดแม่ นี่ยัดแม่ ยัดแม่แชร์ แชร์อยากโดนตีนให้เงินด้วยนี่มีที่ไหนไอ้สัตว์โอนให้มันนี้เร็วไอ้ณัฐพงษ์เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว อะไร
ยัดแม่ เล่นเว็บไหนจะเล่นเว็บไหนวันนี้เดี๋ยวปักหมุดให้
เริ่มเลย
นี่เดี๋ยวโอนให้ก่อนนะณัฐพงศ์กติกร581เดี๋ยวขอโอนก่อน581 226 8041ไอสัตว์มึงแชร์ยังไปดูวันนี้ว่ามันแชร์ยังไอสัตว์เอาไป300แม่เย็ดนี่เดี๋ยวใครแชร์เยอะก็แจกอีกเย็ดแม่นี่300โอนกันสดๆต่อหน้าเรียบร้อยดูกันตรงไหนนี่แชร์แล้วแชร์ลงกลุ่มแล้วเขียนแคปชั่นว่าเสี่ยโป้ประเทศไทยใครก็ได้
อ่า แคปชั่นด้วย
เย็ดแม่จำไว้ไอสัตว์ ไอหน้าหี ไอสัตว์ มึงจะให้กูเล่นอะไร มึงจะให้กูเล่นอะไร เล่นบาคาร่าหรือเล่นอะไรถามพวกมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย เย็ดแม่จำเป็นต้องกลัวเหรอเจ้าพงเจ้าพ่อเนี่ยไอ้สัตว์
นี่
อะไรเนี่ยใครเนี่ยไอ้โทนี่หน้าหีไอ้สัตว์กูรวยจริงเย็ดแม่ ไอ้โทนี่มึงไปใส่ทองคุยอะไรเยอะแยะนั่นน่ะไอ้สัตว์คนรวยเขาไม่ใส่ทองหรอกไอ้โทนี่ ไอ้คุยไอ้แก่ไอ้งอกไอ้สัตว์ เข้าใจป่ะมึงไม่ได้ขี้ตีนกูหรอกไปไกลอย่ามาเล่นนะกูไอ้โทนี่ ไอ้แก่เอ้ยสัตว์ไปขายบุหรี่มึงนู่นไอ้เย็ดแม่ ฝีปากมึงเหลือฝีปากมึงเทพเหรอไอ้สัตว์เข้ามาไอ้สัตว์
เขากล้องเหรอเนี่ย
เย็ดแม่จะเล่นก็ ID ไลน์ที่ปักหมุดไว้รอแป๊บหนึ่งไอ้สัตว์เดี๋ยวปักให้เย็ดแม่ นี่ไอ้สัตว์ที่ปักหมุดเนี่ยคนเล่นแม่งเป็นหมื่นไอ้สัตว์มึงเข้าไปดูเนี่ยคนเล่นแม่ง40,000กว่าคนนี่เฮีย เย็ดแม่หน้าม้าแม่งไอ้สัตว์เดี๋ยวโอนเนี่ย เย็ดแม่เล่นได้เป็นล้านแล้วโอนให้มึงเห็นได้สัตว์มากราบตีนกูเลยนะไอ้สัตว์ฮะ
โอ้สดเลย
อมควยกูด้วยนะไอ้สัตว์เนี่ยอมควยกูด้วยนะไอ้เฮีย ไอ้หน้าสัตว์ เย็ดแม่ อมควยกูด้วยนะ ไอ้สัตว์จะสวนแล้วเย็ดแม่หน้าม้ามึงก็สวนนี่ไอ้หน้าหีเอ้ยไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วไอ้เหี้ย กูนี่เล่นเงินจริงเสียเงินจริงไอ้สัตว์มึงไปถามนี่ บอนสตาร์ที่ปอยเปตนี่
เข้าไปแชร์ลูกพี่
ฮอลิเดย์ที่ปอยเปตนี่กูเสียไปกี่ร้อยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเข้าไปแชร์ลูกพี่
เย็ดแม่เดือนนี้ไม่ต่ำกว่า100 ล้านไอ้เหี้ยไอ้หน้าหี
ผมว่าเกินนะ
เย็ดแม่เสียจนเป็นบ้าอยู่แล้วไอ้สัตว์จะบ้าอยู่แล้วไอ้คุย มึงเข้าใจว่าจะบ้าอยู่แล้วเหี้ย ไอ้สัตว์ เย็ดแม่เล่นเว็บก็จะบ้าอยู่แล้วไอ้สัตว์เสียจนเป็นบ้ามึงเข้าใจอ่ะไอ้สัตว์ แต่ด้วยความนักสู้ไอ้แม่เย็ด คุย โทรโอนตังให้ไป2 ล้านนี่
ของขึ้นนะ
ของขึ้นโอนแม่งไป2 ล้านนี่สัตว์เดี๋ยวมึงดูว่าเย็ดแม่แล้วกูเล่นได้ล้าน2 ล้านแล้วกูโอนเงินให้เห็นจะๆนะไอ้สัตว์เย็ดแม่ขอตีนกระทืบหน้ามึงนี่ไอ้เจ้าพ่อเมืองกรุงเนี่ยไอ้สัตว์
เนี่ยครับชั่นของขึ้น
ไอ้เหี้ย มึงจะไปฟ้องใครก็แล้วแต่ยัดแม่กูไม่ให้อยู่ไทยทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้ นะ
ที่นี่มันเสรี
ที่นี่มันเสรีสัตว์ แต่อย่าให้กูกลับไทยกูก็ไม่กลัวพวกมึงไอ้เหี้ยไอ้หน้าหี ไอ้สัตว์ เย็ดแม่ โอ้เย็ดแม่กูโอนตังอยู่ โทรบอกมันดิ ไอ้สัตว์ โทรบอกมันดิ โอนไป2 ล้าน อย่าโอนเลยมึงเห็นเลย2 ล้านเนี่ยไอ้สัตว์ เย็ดแม่เล่นเงินปลอมเล่นเงินปลอมมึงสวนดิเย็ดแม่เนี่ยอย่างนี้มีเงินปลอมไหมสัตว์เนี่ยมึงดูดิมีเงินปลอมเหรอฮะมีเงินปลอมไหมหน้าหีเงินปลอมยังไงวะ
ฮัลโหลครับ
ไอสัตว์
ฮัลโหลครับ
ออเบดนะเติมออเบดนะ
ฮัลโหลครับ
เนี่ยไอสัตว์เงินปลอมไหมแม่เย็ดมึงดูดิ
ฮัลโหลครับ โอนตังไปฮะ
เนี่ยเย็ดแม่เข้าไปดิเว็บออเบดทีเฮดเนี่ย
2 ล้านฮะ
ไอสัตว์เนี่ย
โอนตังไปออเป็ดแล้วฮะ2 ล้าน
เย็ดแม่เบอร์โทรเขามีเฮียอะไรเขามีเนี่ยแจ้งฝากแจ้งถอนไอสัตว์กดเข้าที่ add ไลน์ดิสัตว์เนี่ย
ฮัลโหลครับ
ไอควย
อ๋อเสี่ยโป้ฮะออเป็ดอะ
ไอสัตว์
user อะไร
เงินก็มี สมัครใหม่ให้เลยกูเล่น
สมัครใหม่ให้เลยสมัครใหม่ให้เลย
user ใหม่ 2 ล้านส่ง
2 ล้าน
เลขมาไอสัตว์
ด่วนเลย
เย็ดแม่เดี๋ยวเย็ดแม่คนดู20,000เนี่ยไอสัตว์เย็ดแม่ถ้ากูเล่นได้ตังค์จริงนะไอสัตว์เย็ดแม่ ไอเหี้ยพออยู่กรุงเทพก็โอ้โหจะฆ่ากูจะงั้นอยู่เย็ดแม่พอมาเขมรก็จะฆ่ากูอีกแล้วเจ้าพ่อทั้งหลายไอสัตว์เย็ดแม่ให้แม่งมาเลยสัตว์เป็นสอสอได้เมื่อไหร่มาแตะนี่นิ้วโป้งตีนนี่สัตว์เย็ดแม่มีแต่ใจเด้าหีมดไอสัตว์มีแต่อำนาจควยหัวควยเหี้ย เย็ดแม่กูปากเก่งนะกูอยู่ได้สัตว์เข้าใจป่ะ กูปากเก่งนะกูอยู่ได้ ไอสัตว์ กูปากเก่งแต่กูอยู่ได้ทำไม
ออเบดออเบดใช่ไหม
ไอสัตว์กูไม่ต้องไปติดคุกเหมือนพวกนั้นด้วยไอเหี้ยกระโปงกับไอกะลาปลากระป๋องไอเหี้ย ไอสัตว์กูปากเก่งแต่กูรักษาตัวเองได้ เย็ดแม่งรู้จักเฉินตาชี่ป่ะไอสัตว์หน้าหี ไหนมันส่งมายังไวะไอสัตว์
ยังไง
เย็ดแม่ไอ โอ
โป้เบอร์โทรไปเลย
้
โทรเบอร์ผู้จัดการไม่รับอ่ะ
เย็ดแม่ไอสัตว์กำลังเล่นเย็ดแม่รอก่อนเฮ้ย ถามพ่อแม่มึงไงสัตว์บ้าอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ผมเปิดพัดลมให้ดีกว่า
โอ้กูร้อนเลยมึงรีบเปิดเลยสัตว์กูร้อนเลยสัตว์เย็ดแม่ไอ้เหี้ยเว็บเหี้ยที่โอนตังมาแล้วก็ไม่เติมให้กูอีก ไอ้สัตว์ เย็ดแม่
แชร์ไปดิสัตว์
ฮัลโหล
แชร์โลรู้ไป
ผมโอนตังไป2 ล้านเนี่ย ออเบดเติมให้ผมหน่อยเด้ สมัครใหม่ไหมผมเลย ออเบดอ่ะส่ง user มาทางนี้เลย ด่วนเลยนะ เจ็ดแม่เดี๋ยวมึงดูไอสัตว์คนแชร์เนี่ยกูแชร์ไปเลยเดี๋ยวกูให้คนละ300แม่เย็ดไล่โอนให้มันนี้ไอสัตว์บ้าแล้วบ้าแล้วแชร์อยากโดนกระทืบไอสัตว์อยากโดนยิงเย็ดแม่ ไม่โดนนักทีไม่ดีขึ้นเลยไอ้เหี้ย เย็ดแม่ ส่งเลขบัญชีกันมาหาพ่อมึงเหรอไอสัตว์บอกให้ออกไปแชร์ไอ้เหี้ย ออกไปแชร์เดี๋ยวโอนให้เองเอาคนที่สองใครวะ ไอสัตว์ นี่ไอดีไลน์ที่ปักหมุดไว้จะเล่นจะตามก็สวนกันไปไอสัตว์อย่ามาบอกว่าเงินปลอมไม่น่าหีไปเอาที่ตั้งมาดิเย็ดแม่จะเล่นให้มึงกล่องกันน่ะ เย็ดแม่เดี๋ยวมึงดูไอสัตว์ไอเวไอพวกกระโปงกระปากทั้งหลายที่ไอพวกอะไรปลาซิวปลาสร้อยนี่มันเห็นมีสูตรเจ้าขอร้องชีวิตอะไรวะพวกมึงไปเชื่อมันได้ยังไง
สุดเตี๋ยวเนี่ย
ไอ้เหี้ยไปเชื่อมันได้ยังไงมันหลอกพวกมึงเข้าไปเล่นไอ้เหี้ย
มันแค่หมูอ่ะ
สูตรพ่อสูตรแม่งนะครับมันมีสูตรนะ เว็บแม่งปิดไปหมดแล้วไม่เปิดมาเต็มกันไปหมดหรอกไอ้เหี้ย นะอย่างโง่ อยากให้พวกมึงได้ตังค์ไอ้เหี้ย ไอ้พวกเจ้าพ่อทั้งหลายก็ไปเปิดเว็บแม่งไปหลอกแดกชาวบ้านคนจนไอ้เหี้ย
สูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
สูตรพ่อแม่มึงอะไม่มีหรอกสูตรก๋วยเตี๋ยวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
สูตรก๋วยเตี๋ยวอีดา
ไอ้สัตว์เอ้ยนี่มึงดูของแท้อยู่นี่สัตว์ไม่มีสูตรเหี้ยอะไรทั้งนั้น ไม่มีสูตรเหี้ยอะไรทั้งนั้นมึงจะออกไปไหนมึงดูมันเป็นความรู้ที่พวกมึงดูไอ้หน้าหีก็จะเอาความรู้ไอ้สัตว์และไอ้เหี้ยโทนี่นี่นะไอ้สัตว์นะมาบอกว่าเงินกูปลอมนะไอ้โทนี่นี่ไอ้สัตว์ทองที่มึงใส่เนี่ยเย็ดแม่แม่งยังไม่เท่าไฟแช็กกูเลยเหี้ยนะ ทองที่มึงใส่เนี่ยยังไม่เท่าไฟแช็กกูเลยนะไอ้สัตว์ไฟแช็กกูนี่ขนเพชรไอ้เย็ดแม่มึงรู้จักเปล่าไอ้สัตว์มึงไปตามยายเขียวนู่นเย็ดแม่ ไอ้เย็ดเป็ด เอามาไล่สัตว์มาไล่สัตว์เย็ดแม่2 ล้านไอ้สัตว์มึงดูกันไว้นะว่าเล่นกันยังไง และจะสอนพวกมึงครั้งเดียวนะไอ้สัตว์ เว็บที่เงินชัวร์เนี่ยมันต้องเว็บสายตรงไม่ใช่ไปเล่นกับเอเย่นพอโดนโกงมาก็ร้องห่มร้องไห้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพ่อมึงไงเหี้ย ไอ้สัตว์ พอเล่นนะมึงไม่ดูกันมึงออกไปทำเหี้ยอะไรกันไอ้หน้าเหี้ย ไอ้พวกเจ้าพ่อทั้งหลายนะบอกไว้ก่อนเลยนะไอ้สัตว์ เย็ดแม่มึงดูนี่มึงดูอาจารย์ นี่ นี่มึงดูไว้นี่ เดี๋ยวมันแสงไอ้สัตว์ต้องไปนั่งข้างล่างก่อน
ข้างล่างเลยเหรอ
นี่มึงดูไว้ดูอาจารย์โป้ไว้สัตว์
เออเนี่ยชัดละ
นี่พวกมึงดูไว้นะ นี่ VIP สัตว์มีตังค์เท่าไหร่อ้าวเย็ดแม่ตังค์0 บาทไอ้หน้าหี
ออกแล้วเข้ามา
เย็ดแม่ โอ้ เย็ดแม่ยังไม่เติมให้กูอีกไอ้สัตว์ เย็ดแม่ ลำไรลำไรไอ้สัตว์รอแป๊บหนึ่งด่าแม่งก่อนไอ้สัตว์เย็ดแม่ มึงเป็นพยานเลยเดี๋ยวกูดูโอนตัง2 ล้านให้มึงดูเฮ้ยมึงกูโอนตังเข้าไปแล้ว2 ล้านพวกมึงไม่เติมให้กูไว้สัตว์ เดี๋ยวปิดเว็บแม่งเลยเฮียเร็วๆเด้ ไอสัตว์เย็ดแม่ ดูโทรจริงเย็ดแม่เล่นโอนตังสดไอสัตว์เย็ดแม่ซาเวียทั่วประเทศไอเฮีย คุย คนไหนของจริงไหมสัตว์เฮียไหนเฮียไหนวะที่มึงว่าแน่ไอสัตว์มาเจอกูทีนี้ช่วงนี้กูเซียนไอสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ่อนไหนก็เหอะ
เฮียเก่าที่ว่าแน่
อย่าให้กูเดินเข้าไปแล้วกันไอสัตว์
เฮียเก่าที่ว่าแน่ยังลงได้เลยนะ
มึงรู้จักเฮียเก๋าไอสัตว์เย็ดแม่เดินกับเฮียแขวอ่ะไอสัตว์ไม่ใช่แขวนะไอแม่เย็ดเฮียแขวอ่ะไอสัตว์เย็ดแม่ ไอสัตว์อ้าวเย็ดแม่มาแล้ว2 ล้านไอแม่เย็ดมึงดูกันไว้หน้าหี ดูกันไว้ไอสัตว์พวกมึงดูกันไว้นี่วิธีหาเงินยังไงแม่เย็ดมึงดูนี่ไม่มีมันไม่มีสูตรที่อะไรพวกมึงดูหรอกเย็ดแม่มีแต่แทงแล้วได้ตังค์นี่ที่นี่มันดียังไงมันดีตรงที่มันออกไพ่ก่อน4 ใบเนี่ยมึงดูนี่มันออกไพ่ก่อน4 ใบเนี่ยมันไม่มีโกงเนี่ย ออกไพ่ก่อนเอาเน็ตกูกระตุก เนี่ยออกไพ่ก่อน4 ใบนะมึงกดแทงไปเลยเนี่ย500,000ไอสัตว์นี่เย็ดแม่แทงจริง500,000ไอสัตว์เดี๋ยวจะโอนเงินสดให้พวกมึงดูด้วยหน้าหีว่าเว็บมันดียังไงไอสัตว์เนี่ยมันไม่ผ่านเอเจนต์เย็ดแม่ นี่มันดียังไงมึงดูกันไหมลุ้นของมันก่อนกูแทงแดงไว้ลุ้นของมันก่อนให้มันบอดก่อน จิ้มโกงมาโกงมาโกง
เฮ้ย
เอ้ยเย็ดแม่เฮียอ้าวมันเบอร์2มาก่อน
สองละ
มัน7มัน7ไม่เป็นไรของกูนี่มึงดูขามาโกงโกง อ้าว สามขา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  โอ้โหเย็ดแม่จิ้ม เบอร์3เย็ดแม่โดนแดกก่อนเลย500,000ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่เย็ดแล้วไง แม่เย็ดแล้วไงโดนแดกก่อนเลย500,000ไอ้สัตว์เอ้ย เนี่ยแหละหน้าม้าแม่มึงไงสัตว์เย็ดแม่หน้าม้าเย็ดแม่ โอ้ยสัตว์หน้าม้าเหรอเย็ดแม่เดี๋ยวออกไปดูก่อนว่าสกอร์เป็นยังไงปั๊บปั๊บปั๊บนี่มาเล่นตรงนี้แทงน้ำเงินไปเลยไอสัตว์โต๊ะไหนมันโต๊ะไหนแทงน้ำเงินไปเลย500,000ไอสัตว์ นี่มึงดูมึงอย่าไปเชื่อไอพวกที่มีสูตรวงกลมคุยอะไรอ่ะมันไม่มีจริงมันต้มพวกมึงเข้าไปในเว็บหลอกแดกไอสัตว์ไอพวกเจ้าพ่อทั้งหลายมันจ้างมาทั้งหลายนั่นน่ะกูนี่เล่นจริงเสียจริงไอ้เหี้ย มึงดูไอสัตว์กูก็เล่น ID ไลน์ที่กูปักหมุดไว้เนี่ยแหละเพราะมันออกไพ่ก่อน4ใบ และลุ้นได้ด้วยเนี่ย ขามา กงกง สี่ขา สี่ขา สามขาเบอร์8โอ้โหเบอร์6เย็ดแม่โอ้ยเย็ดแม่มันป๊อก8อีกไอสัตว์เอ้ยโดนล้านหนึ่งแล้วเย็ดแม่มันเป็นลมแล้วกูเป็นลมแล้วไอสัตว์กูเป็นลมแล้วไอ้เหี้ย
โหแม่งคู่เลย เดี๋ยวไปแล้ว
เอ้ยเย็ดแม่อะไรวะเนี่ยดวงเหี้ยอะไรขนาดนี้เนี่ย เย็ดแม่
พี่กบซื้อ Wi-Fi หน่อย
เย็ดแม่กูเติมได้อีก10 ล้านนู่นไอ้เหี้ยเงินกูมีเป็นร้อยไอสัตว์
บอกว่าสัญญาณเน็ตไม่ดีเลย
เย็ดแม่
มันพวกสัญญาณไม่ดีเหรอ
ประเทศไทยกูไม่กลัวใครแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปซื้อ
เย็ดแม่มาดิสัตว์มาดิ กูต้องกลัวไอ้สัตว์ เย็ดแม่ มึงจะเข้ามาสวนดิเย็ดแม่มึงก็กูแทงผิดก็เรื่องของกูดิเงินกูไอ้สัตว์ไอ้หน้าหมาไอ้เหี้ย ขามา
หัวเล่น
กงกง กงกงโอ้ยเหี้ยเบอร์สี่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 หายไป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 โอ้โหเย็ดแม่เป็นลมแล้วมันบอดกูหนึ่งมันบอดกูหนึ่งไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่กูต้องกลัว
เราใหญ่กว่าเยอะ
ชีวิตนี้กูไม่กลัวอะไรแล้วไอ้เหี้ยไอ้หน้าหีลุ้นของมันก่อนกงมาสัตว์บอดไปเลยกงมาโอ้โหเย็ดแม่กูขามาทีวะ สามขาโอ้โหบอดเย็ดแม่จบเลยมันบอดกูหนึ่งมันบอดกูหนึ่งมันบอดกูหนึ่งไอ้หน้าหีมันบอดกูหนึ่งมันบอดกูหนึ่งมันบอดกูหนึ่งไอ้หน้าหีไอ้หน้าสัตว์ไอ้หน้าเหี้ยเย็ดแม่คืนคือ500,000ไอ้สัตว์ เย็ดแม่นี่ของจริงเรื่องปิ้งย่างเสี่ยโป้อานนท์ไอ้สัตว์ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะไอ้สัตว์นี่เย็ดแม่นี่นี่นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวกูถอนเงินให้พวกมึงดูว่า2 ล้าน3 ล้านเนี่ยถอนได้เร็วขนาดไหนเดี๋ยวกูจะถอนให้พวกมึงดูถ้าพวกมึงอยู่จนจบไปสัตว์ ไอ้เหี้ยเอาไว้เป็นความรู้ไอ้สัตว์แล้วก็มันร้องไม่มีเงินไม่มีเงินโดนเว็บโกงนี่ดูลุ้นของมันก่อนเดี๋ยวค่อยบ่น โกงโอ้โห โอ้ยเจ็ดแม่เบอร์สองขามาก่อนอย่าทำกูนะ สองขามาก่อนโอ้โหแม่ง6 7 8ละ กูจิ้มขามาขามาโป้ขามาโป้ขามาโป้สองขาสามขาโป้เบอร์5โอ้โหเฮียเบอร์3มึง6คืนทุนแล้ว2 ล้านคืนทุนแล้วไอ้แม่เย็ดคืนทุนแล้วคืนทุนแล้วไอ้หน้าหีนี่ของจริงกูทำไมต้องกลัวไอ้สัตว์มันออกไพ่ก่อน2ใบสัตว์มันออกไพ่ก่อน4ใบกูต้องกลัวไอ้เหี้ยเย็ดแม่ที่ชัวร์ๆไม่เล่นเย็ดแม่ นี่นี่นี่ออกไพ่ก่อน4 ใบแล้วก็แทงดิไอสัตว์เนี่ยมันจะไปเปลี่ยนเฮียไพ่เฮียอะไรได้อะเนี่ย มันจะออกเปลี่ยนไพ่เฮียอะไรได้ เนี่ยมึงดูกันไหมเป็นหลักการไอสัตว์ขามา โอ้กงขามา สามขาโอ้โหเย็ดแม่มันอ้าวกูห้ามันสามกูห้ามันสามกูห้ามันสามกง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 บวก500,000ถอนเลยกงกงบวก500,000ถอนเลย โอ้โหเบอร์8โอ้โหเย็ดแม่7เย็ดแม่เชี่ยละ จิ้มมาจิ้มมาจิ้ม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 โอ้โหเบอร์4ติดกัน โอ้โหไอ้เหี้ยเสีย500,000ไอ้สัตว์จะได้ถอนไหมเนี่ยเงินเนี่ยแม่เย็ดเอ้ย ไอ้สัตว์ ID ไลน์ที่ปักหมุดไว้เย็ดแม่อย่างโง่ลิงก์บนหัวข้อนู่นไปสมัครกันเอาเองไอ้สัตว์อย่ามาถามเยอะไอ้เหี้ยเสียตังค์อยู่ แดงอีก500,000เอา แดงอีก500,000เอา เย็ดแม่กูเล่นนี่ระดับประเทศไอ้สัตว์เว็บมันอั้น500,000ไอ้สัตว์กูแทงเปิดละ2 ล้าน5 ล้านกูแทงมาแล้วไอ้เหี้ย ขามา ขามา สามขาโอ้โหเย็ดแม่บอดอีกแล้วโอ้โห เย็ดแม่เอ้ยอะไรวะเนี่ย กูว่ากูไม่ได้ถอนเงินไล่สัตว์ขามา โอ้เย็ดแม่เอาเฮียแล้วไง เฮียแล้วไงโดนไปล้านแล้วไง สัตว์เฮียแล้ว เฮียละ เฮียละโป้เฮียละ เฮียอะไรแม่เย็ดน้ำเงินอีก500,000น่ะเย็ดแม่หมดก็หมดดิ แช่งหาพ่อมึงเหรอมึงก็สวนนี่สมัครเข้ามาสวนนี่สัตว์ ไอ้เฮียอยู่ EP 03เนี่ยสัตว์มาดิสัตว์เอ้ย หน้าเฮีย มีเงินไม่ถึง200,000มึงเข้ามาโต๊ะกูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ เบอร์5จิ้มมาไอ้สัตว์ โอ้โห6 แต้มอีกเย็ดแม่มัน2 แต้มกู6 แต้มไม่น่าหี โกงมาไอ้สัตว์โกงมาโกงโกงมาโกงโกง โอ้โหเย็ดแม่เบอร์4นะอย่าทำกูนะโอ้โหวอยเสมออีกเย็ดแม่ตายเลยงานนี้ตายเลยหมดเลยสัตว์เย็ดแม่พวกมึงแช่งหาพ่อหาแม่มึงไอ้เหี้ยหมดเลยเหี้ย เดี๋ยว450,000เนี่ยสัตว์ โอ้ย450,000แทงแดงแม่งเลยเหี้ย เย็ดแม่หมดก็หมดดิ400,000คู่5คู่45,000ไอสัตว์เอ้าเย็ดแม่ไหนๆก็ไหนๆไล่สัตว์ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็ไหนๆละ แดงมา ขามา กง โอ้โหเฮียมึงบอดมาดีวะเอ็ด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  เย็ดแม่มัน7 แต้มกูอะไรอ่ะ โอ้กู5 5 7 2 แต้มเย็ดแม่หมดแช่งขอเย็ดแม่ใครแช่งกูนะขอให้พ่อมึงตายนะไอสัตว์นะขอให้พ่อมึงตายนะใครแช่งกูเนี่ยเบอร์6มา เบอร์7มาหายไปหายไปหายไปโอ้โหเบอร์8หมดตูดไอสัตว์หมดตูด2 ล้าน หมดตูดแล้วไงแม่เย็ด แค่นี้ไอสัตว์หมดตูดเย็ดแม่2 ล้านไอ้เหี้ย